พบกับผมชาญนะครับ อ่ะวันนี้มีนาทีทองมาบอกข่าวดีกับทุกท่านนะครับ ใครที่ต้องการอยากจะมีรายได้ หนึ่งหมื่น บาทอัพต่อเดือนนะครับ วันนี้ผมจะมาเฉลยให้กับทุกท่านนะครับ ในสิ่งที่ผมได้เฉลยให้กับหลายๆคนในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย ซึ่งไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนครับ ในเมืองไทยเนี่ยมีคนรู้ประมาณ สองร้อย กว่าคนการันตีได้เลยว่าสิ่งที่ผมสอนเนี่ยจะช่วยคุณหารายได้ในสิ่งที่คุณยังไม่เคยหามาก่อนนะครับ และผมเชื่อว่ามันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณครับ ถ้าคุณรู้ความลับเหล่านี้นะครับ จิตวิทยา แล้วก็หลายๆสิ่งนะครับ ผมเรียกมันว่าขงเบ้งนะครับ วันนี้ผมจะจัดนาทีทองให้กับทุกท่านนะครับ ก็คือแค่ใครสนใจนะครับ ปกติผมขายในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย วันนี้ก่อนสามทุ่มนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เองใครสนใจคุณพิมพ์คำว่าขอหมายเลขบัญชีมาครับ ส่งที่ ไลน์ ไอ ดี ชาญซัมเซาที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วคุณจะได้พบกับชีวิตที่เปลี่ยนแปลงแล้วก็อะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ก็แจ้งแค่นี้นะครับ ขอคนที่สนใจจริงๆนะครับ แล้วคุณจะได้รู้บางสิ่งบางอย่างที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะครับ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ